แนวทางการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ระดับมัธยมศึกษา หนึ่ง คุณครูประจำวิชาจะจัดการเรียนการสอนตามตารางเรียนภาคเรียนที่ หนึ่ง ผ่านการใช้อุปกรณ์เครื่องมือต่างๆ เช่น การใช้ Google Meet ร่วมกับการใช้ Google Classroom ไลน์ Facebook ในการติดต่อสื่อสารกับนักเรียน สอง นักเรียนจะต้องติดตามช่องทางการเรียนการสอนของคุณครูแต่ละวิชา ได้ทางหน้า Google Site ของคุณครู สาม นักเรียนต้องเข้าเรียนออนไลน์ตามช่องทางที่คุณครูกำหนด เช่น การใช้ Google Meet ตามตารางเรียนภาคเรียนที่ หนึ่ง สี่ นักเรียนต้องติดตามการเรียนการสอนและภาระงานกับคุณครูประจำวิชา ตัวอย่างเช่น การจัดการเรียนการสอนระดับมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง นักเรียนสามารถคลิกเลือกระดับชั้นเพื่อเข้าสู่ห้องเรียนของคุณครู เมื่อนักเรียนคลิกเข้าไปแล้ว นักเรียนจะสามารถตรวจสอบได้ว่า ตนนั้นจะต้องเรียนวิชาใดบ้างกับคุณครูท่านใด และนักเรียนสามารถเข้าสู่ห้องเรียนของคุณครูแต่ละวิชาได้ ในหน้าห้องเรียนออนไลน์ของคุณครูแต่ละวิชา นักเรียนจะพบกับช่องทางในการเรียนการสอนของคุณครูแต่ละวิชา เช่น ช่องทางการใช้กลุ่ม Facebook นักเรียนสามารถเข้าสู่ช่องทางนี้ได้ เมื่อนักเรียนเข้าสู่ช่องทางกลุ่ม Facebook แล้ว นักเรียนสามารถติดต่อสื่อสารกับคุณครู และติดตามการเรียนการสอน ติดตามภาระงานกับคุณครูได้ค่ะ และนี่คือแนวทางการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ระดับมัธยมศึกษา